ชุมทางดาวทอง
มาถึงช่วงเวลาที่เราเรียกว่าแจ็คพอตดาวทองปกติแล้วการประกวดครั้งนี้ครับผู้ชนะจะได้มีโอกาสมาเปิดแผ่นป้ายชิงทองคำมูลค่าหนึ่ง
ครับ
หนึ่งล้านบาท
ล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและแม่ครัวฉลากทอง
ค่ะ
และผู้สนับสนุนของเราดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวฉลากทองและผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง
โอ้
ลมจะใส่
โห สนับสนุนโดยบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง กระจกเคมีภัณฑ์ เอ จี ซี บริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัดบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด มาถึงช่วงประกาศผลนะครับกับการประกวดแบบออนไลน์ครั้งแรกลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะวันนี้คณะกรรมการที่สตูดิโอนะครับแล้วก็คุณพ่อที่อยู่ที่สุพรรณบุรีวังน้ำเย็นนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการที่ทำให้เกิดการประกวดแบบออนไลน์แบบนี้นะครับลำดับแรกขอขอบคุณบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองครับผมขอบคุณยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดงครับผมขอบคุณ L'Oreal Revitalift Nature Gift Black Coffee ครับขอขอบคุณบริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัดขอขอบคุณบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดโดยพี่สามารถนะครับและขอขอบคุณบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์และพี่ใหญ่ของพวกเราครับผมคุณพนมนพพรครับขอบคุณมากครับเอาละครับ สามคนของกลุ่มนี้ที่จะผ่านเข้ารอบเป็นใครกันบ้าง ได้แก่ สำหรับกลุ่มนี้คนที่เข้ารอบได้แก่พันนิธิชยาจากพิษณุโลกใบตองพิมวลันจากกรุงเทพและคนต่อไปได้แก่ใบบัวสลุดาตาชูแชมป์จากการออดิชั่นที่บุรีรัมย์และยังไม่หมดมีอีกหนึ่งที่ได้เข้ารอบได้แก่ชินนี่จีรพัฒน์กลุ่มนี้ทำคะแนนกันสูงมากผ่านเข้ารอบไปได้ถึงสี่คนอาทิตย์หน้าอย่าพลาดความสนุกแบบนี้ช่วงนี้เก็บตัวอยู่บ้านไปซุ่มซ้อมกันให้ดีๆซีซั่นใหม่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้